ครับ ตัวนี้เป็น ไดว่า tournament อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นเบอร์ 800 นะครับ 800 EX เป็นตัวเล็ก ก็ประมาณเบอร์ BG ประมาณ BG 13 นะครับ ตัว spool เขาก็ประมาณ BG 13 ประมาณนั้น ตัวนี้สภาพก็ถือว่ากลางๆนะครับ ยังกลางๆ แต่ระบบใช้ได้ทุกระบบนะครับ ตัวนี้มี อยู่นิดนึงคือตรงนี้ครับ ได้ยินเสียงของ เนี่ย หมุนยังลื่นนะครับ แต่มีเสียงแห้งของ ball bearing แกนกลางนะครับเนี่ยนะที่ รับได้หรือว่าคิดว่าจะเอาไปเปลี่ยนเองนะครับ หรือว่าเอาไปใช้งาน ลองดูนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง roller หมุนทำงานนะครับนี่ทำงานอยู่ roller ยังหมุนหมุนใสๆชุบไทเทเนียมมา ตัว ด้านใน ทัวร์นาเมนต์ก็จะเป็นแกนใหญ่อยู่แล้วนะครับ ทัวร์นาเมนต์จะเป็นแกนใหญ่ อีกเสียงก็จะเป็นแบบเกือกม้านะครับ ประมาณนี้เป็นจานนะครับ แข็งแรงทนทานครับรอกอย่างนี้นะครับ เป็น body นี่เป็นโลหะทั้งตัวเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็โลหะนะครับ โลหะ คู่แข่งกับสเตล่าเขาละ ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ ก็เอามาให้นานะลองเลือกดูนะครับ เมื่อเช้าตัวเบอร์ 4,000 ไปแล้วครับ ลงเบอร์ 4,000 เมื่อเช้าไปแล้วไม่ถึง 10 นาที ตัวนี้ knob หมุนลื่นๆนะครับ ตัว knob ยังไม่มีแตกร้าวอยู่นะครับนี่ knob ยัง ไม่มีแตกร้าวหมุนลื่นๆครับ แขนพับเก็บได้ครับ แขนพับเก็บได้ล็อกได้นะครับ ตัวกันกลับ กันกลับเดี๋ยวเปิดเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังปกติ ก็ นี่ เป็น ball bearing กันกลับแล้วนะครับ tournament ก็จะขอนะที่รับได้นะครับ ตัวนี้ มี ลูกปืนกลางมีเสียงแห้ง มีเสียงแห้งนี่ครับ ประมาณนี้เสียงแห้งๆอยู่นะครับนี่ ก็แต่เอาไปใช้งานใช้ได้ นี่นะครับนี่มันยังลื่นอยู่นะครับนี่ลื่น ระบบเฟืองนี่ลื่นอยู่ ครับก็สภาพโดยรวมก็ยังถือว่าเป็นรอก ไม่ได้ขี้เหร่ ขี้เหลาอะไรเท่าไหร่ spool ไม่มีคราบขี้เกลือนะครับ spool ยังเงางามใส เสียง กริ๊ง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 เบรก เบรกละเอียดยิบเลยครับนี่ จังหวะเบรกละเอียดมากครับเบรกยังใช้งานได้ดีครับหน้ารอกดีแข็งแรงดีครับ ก็เหมือนเดิมครับสนใจก็ทักเข้ามาใน inbox เลยนะครับขอบพระคุณครับ